งานครับผม เอ้นี่อ้าวพยาพันธ์ยกมือนะ โอ้พยาพินเนี่ยเนาะโอ้ยข่อยเมาหมอ เอาโหพี่สันต้นคนเนี่ยเอิ้นตัวเอิ้นพี่พี่สันต้นเนี่ย แม่ไทยคนเดิมวะเนี่ย
ไม่ใช่คนเดิมไหม
แม่ไทยอำนาจเจริญหรือเปล่าพี่
บ่จะบ่บ่จะเว้าหลายเจ็บคอ
เจ็บคออีกแล้วเอาพ่อยายพินต้องสไตล์ไหนนะ
ขี้คร้านเว้า
เออตายเลย
น้ำตามันไหลรินไง
อืม
บอกแค่คำเดียวแหละ
อืมนี่ครับวันนี้กับข้าวครับผม พี่สันมีอะไรบ้างครับผม
ผัดปลาดุก
ผัดปลาดุกครับผมผัดปลาดุกทะเลป่ะครับผม
สูตรละเอียด
สูตรสูตรละเอียดครับผมสูตรละเอียดผสมอำนาจเจริญชนุมาน
แกงพะโล้เนี่ย
แกงพะโล้อีกแล้วพะโล้นี่เป็นสารแคม
สารคามน้ำไม่ต้อง
อ๋อสารคามน้ำน้ำไม่ต้องเห็นมันตบน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ก็ต้องอาบ
โอ้พ่อต้องอาบ ถ้าแปลกเนี่ยล่ะว่าพ่อว่าหายคันเหรอ นี่ครับหนุ่มสารคามครับหนุ่มสารคามครับผมว่าไงครับหนุ่มสารคามยกมือหน่อย
เออถ้าแปลกเอาให้มันขึ้นแล้วก็ยาสระผม
โอ้ขาดน้ำปลาไม่ได้กับผงชูรสครับคนนี้ครับผม
โอ้ก็อยู่ได้โชว์บอลพอแล้วน้ำปลาพริก
เออก็ยา
ตายแล้วโอ้น้ำปลาพริกเออพ่อจะผงชูรสเด้อ
คันถ้าแป้งเย็นเนี่ยนะหอมเนี่ยนะ
ใส่หลายแสบหลายแล้วคุณ
อ่า
เอาใส่ร้ายหน่อยแซ่บร้ายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ว่า
ข่อย
ใส่หอดย่ำเรียก
อันนี้เราก็มีแค่นี้ครับกับแก้มครับผมแล้วว่าเราก็กินกัน
ซื้อ ข่อยซื้อมาให้เจ้าแหละแต่ว่าข่อยเมื่อคืนน่ะข่อยเลย
ตามที่เราทำงานมาเนาะ
บ่ได้อันนั้น
เราก็ มาสังสรรค์กันแค่นี้นะครับผมก็ว่า
ใกล้มาใส่พอจะเฮ็ด
ปีนี้กัน
เดี๋ยวมันโทรมันสิโทรบอก
แต่ว่าหมูนี่ไม่มีนะผมเพราะว่านี่ขนาดพะโล้เนี่ยยังเป็นพะโล้ของไก่หมูไม่กล้ามานะชี้ให้ดู มันแพงน่าดูเลยประยุทธ์เอ้ย
เอาเรื่องมาแล้วข่อยสิต้มน้ำลกคนเนาะข่อยสินึ่งนะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับผม
นึ่งแล้วก็แจ่วบัดนี้
อาจารย์
เอาแล้วเอา
ประยุทธ์ตั้งพี่น้องประชาชนทุกคนครับผม
ประยุทธ์ให้กินปลา
ให้กินปลาอีกแล้ว
อืม
ถ้าปลาแพงทำไงต่อครับผม
กินไอ้นั่น
กินอะไรกันนั่น
กินไอ้นั่น
กินหอยเชอรี่ไง
หอยเชอรี่ ไปงมอยู่ข้างบ้าน
เอ้ยแต่กินหอยจูบไปแล้วครับต่อไปครับมันแพง นี่แค่นั้นแหละครับผมหอยจูบอย่างเดียว โอเคครับที่ใครไปนี่ครับผมการกินเขาที่แล้วที่ไก่ง่ายมากเลยกันน้ำมูกันครับผมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ